สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับคอลัมน์เขียนให้คิดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเฉลิมชัยยอดมาลัยและก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันอาทิตย์ที่23เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช2566นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือชักธงดำในมหาวิทยาลัยทำได้หรือไม่ได้ เฉลิมชัยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เสาธงในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขามีไว้เพื่อเชิญธงชาติไทยขึ้นไปอยู่บนยอดเสานะครับ แต่ถ้าเกิดมีใครเอาธงอื่นนอกเหนือจากธงชาติไทยขึ้นไปเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่บังควรเป็นอย่างยิ่ง ส่วนจะผิดกฎหมายหรือไม่เรื่องนี้นักกฎหมายก็ไปตีความกันตามความเห็นของตนกันแล้วกัน คนที่สนับสนุนให้ชักธงดำได้ก็บอกว่าไม่ผิดกฎหมาย ส่วนคนที่ไม่สนับสนุนก็จะบอกว่าผิดกฎหมายเพราะฉะนั้น จึงดูเป็นเรื่องที่พิสดารมากนะครับที่นักกฎหมายเนี่ยมองเรื่องเดียวกันแท้ๆ แต่กลับมองกันไปคนละทิศคนละทางมองไปตามที่ตัวเองเนี่ยเห็นชอบถ้าหากว่านักกฎหมายไทยยังมีพฤติกรรมมองการกระทำในเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปคนละทิศคนละทางโดยที่ไม่ได้ดูเจตนารมณ์ของผู้กระทำ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องมีกฎหมายไปเพื่ออะไรนะครับเพราะมีแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ถูกใช้ให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายเลย แต่เป็นการลากแบบถูลู่ถูกังไปตามความเห็นของผู้ทำหน้าที่ตะแบงกฎหมายซะมากกว่า ถามย้ำนะครับ ถามย้ำว่าการชักธงดำ ขึ้นสู่ยอดเสาธงของมหาวิทยาลัยเนี่ย เป็นเรื่องผิดหรือถูกกฎหมาย ก็ต้องตอบกันตรงๆนะครับว่าเสาธงมหาวิทยาลัยมีไว้เพื่อเชิญธงชาติไทยนะครับเพราะฉะนั้น หากจะมีการนำเอาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่เป็นธงชาติไทย ขึ้นสู่ยอดเสาธงก็ต้องถือว่าผิดเจตนารมณ์ของการสร้างเสาธงขึ้นในมหาวิทยาลัย ดังนั้นการชักธงดำขึ้นสู่ยอดเสาธงในมหาวิทยาลัยจึงเป็นเรื่องที่ผิดนะครับอันดับแรกคือผิดประเพณีปฏิบัติ ส่วนการชักธงดำจะได้รับการยอมรับหรือไม่ก็ต้องดูที่บริบทของการกระทำในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ชักธงดำขึ้นสู่ยอดเสาธงของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาแล้วนะครับในเหตุการณ์ 14 ตุลาปี 2516 คนที่เรียนกฎหมายไทยบางคนอย่างวัฒนาเมืองสุขแกนนำพรรคเพื่อไทยซึ่งจบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วัฒนาได้อ้างเอาไว้เมื่อเดือนมีนาคม 2563 เมื่อคราวที่เกิดเหตุมีนิสิตหญิงของคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคนหนึ่ง พยายามที่จะชักธงดำขึ้นสู่ยอดเสาธงของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วัฒนาบอกว่าอย่างนี้ครับ ตามพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช 2522 เนี่ย มีบทกำหนดโทษสำหรับการกระทำความผิดเกี่ยวกับธง เฉพาะการใช้การชักหรือการแสดงธงที่มีความหมายถึงประเทศไทยหรือชาติไทย ธงอื่นของต่างประเทศและธงอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่ได้บัญญัติกำหนดลักษณะไว้ในพระราชบัญญัติธงหรือตามที่กำหนดเอาไว้ในกฎกระทรวงส่วนธงดำไม่ถือว่าเป็นธงตามกฎหมายดังกล่าว นี่แหละครับวัฒนาได้ให้ข้อคิดเอาไว้อย่างนี้ก็ ขอให้ เข้าใจคำอ้างของวัฒนาซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ตกลงจะชักธงดำได้หรือไม่ ชักแล้วผิดกฎหมายหรือเปล่า แล้วทำไมนักกฎหมายเนี่ยเขาไม่พูดกันถึงเรื่องของเจตนารมณ์ของกฎหมายเอาให้มันชัดเจนสิครับทำไมถึงเบี่ยงไปเบี่ยงมาการเรียนนิติศาสตร์เนี่ยไม่ได้สอนให้เคารพเจตนารมณ์ของกฎหมายเลยเหรอครับ หรือว่าสอนให้ตีความแบบเล่นลิ้นจำพวกร้อยลิ้นกะลาบนอย่างนั้นหรือเปล่า เฉลิมชัยบอกว่าในฐานะที่ผมไม่เคยเรียนในคณะนิติศาสตร์ แต่ผมเรียนวิชากฎหมายบางตัว แต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็ได้รับการอบรมสั่งสอนจากอาจารย์ที่สอนวิชากฎหมายนะครับว่าจะต้องยึดหลักกฎหมายต้องยึดมั่นในหลักนิติปรัชญาต้องเคร่งครัดในหลักพระธรรมศาสตร์กฎหมายนั้นสามารถแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงข้อบังคับและก็บทลงโทษได้ตลอดเวลาเมื่อการเวลาและสถานการณ์ของสังคมเปลี่ยนไป แต่ถึงกระนั้นเนี่ยนะครับ ก็ยังจำเป็นจะต้องธำรงหลักพระธรรมศาสตร์เอาไว้ให้มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกระแสสังคมเพราะกระแสสังคมที่เปลี่ยนไป ไม่ได้เปลี่ยนไปในทางบวกและทางสร้างสรรค์เสมอไปนะครับไม่ใช่ เฉลิมชัยบอกว่าผมจำได้ดีครับเคยเรียนถามอาจารย์ที่สอนวิชากฎหมายปกครองที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ถามว่าอาจารย์ครับ พระสงฆ์ของศาสนาพุทธในประเทศไทยเนี่ย ต้องใส่สบงใส่จีวรรวมไปถึงเครื่องประกอบการแต่งกายของสงฆ์ด้วยสีเหลืองแบบสีจีวรพระใช่ไหมครับ และถ้าเกิดในอนาคตพระสงฆ์ส่วนใหญ่จะรวมตัวกันแล้วบอกว่าจะขอเปลี่ยนสีจีวรเป็นสีดำเป็นสีเขียวเป็นสีชมพูเป็นสีฟ้าหรือเป็นสีขาวเนี่ยจะได้ไหมครับ อาจารย์ก็ตอบมาบอกว่าต้องยึดพระวินัยสงฆ์ถ้าหากพระวินัยสงฆ์กำหนดเอาไว้ยังไงก็ต้องทำตามนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะเป็นกฎของสงฆ์ ผมก็เลยถามอาจารย์ต่อว่า แล้วถ้าเกิด พระสงฆ์จำนวนมากเนี่ยบอกว่าต้องการจะเปลี่ยนสีจีวร เพราะว่าพระสงฆ์ส่วนใหญ่ต้องการแบบนี้อย่างนี้ทำได้ไหมครับ พระสงฆ์อ้างว่าเป็นหลักประชาธิปไตยโดยอ้างเสียงข้างมากครับ อาจารย์ก็ยังคงยืนยันนะครับบอกว่าต้องเคารพแล้วก็ยึดมั่นในหลักพระวินัยโดยเคร่งครัดทำนอกเหนือจากพระวินัยเนี่ยไม่ได้เป็นอันขาด หากทำนอกเหนือก็ต้องขาดจากความเป็นสงฆ์ทันที เอาละเฉลิมชัยบอกว่าทีนี้เรากลับไปที่เรื่องของการชักธงดำสู่ยอดเสาธงของมหาวิทยาลัยก็แล้วกันเรื่องนี้เนี่ย ผมเห็นว่าทำไม่ได้หรอกครับไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเนื่องจากว่าเสาธงของมหาวิทยาลัยใช้สำหรับการเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาธงเท่านั้นนะครับธงอื่นๆไม่สามารถจะชักขึ้นไปสู่ยอดเสาธงได้เป็นอันขาดผู้ใดกระทำผิดไปจากนั้นถือว่ากระทำผิดทุกประการ ดังนั้นเนี่ย การชักธงดำขึ้นสู่ยอดเสาธงของมหาวิทยาลัยจึงเป็นเรื่องที่ผิดนะครับและไม่บังควร แต่หากมีคนบอกว่าการกระทำดังกล่าวในยุคหนึ่งได้รับการยอมรับจากประชาชนอย่างเช่นในยุค 14 ตุลาแต่แล้วทำไมถึงไม่สามารถยอมรับได้ในยุคปัจจุบัน ก็ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่าเหตุการณ์ช่วง 14 ตุลากับเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเทียบกันไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงคนที่อยู่ในเหตุการณ์ 14 ตุลาโดยตรง คงจะตอบได้ดีนะครับว่าเหตุการณ์ 14 ตุลากับเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกันหรือมันต่างกันยังไง การแสดงออกของประชาชนในเชิงสัญลักษณ์เพื่อตอบโต้กับอำนาจรัฐเนี่ยเป็นสิ่งที่กระทำได้นะครับแต่ว่าการกระทำนั้นๆต้องไม่ผิดหลักของกฎหมายด้วย การที่คนจำนวนหนึ่งเห็นว่าผู้มีอำนาจรัฐไม่มีความชอบธรรมแล้วแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการชักธงดำเป็นเรื่องที่ทำได้ไหมทำได้ครับ หากไม่ชักธงดำสู่ยอดเสาของมหาวิทยาลัยนะครับ แต่ถ้าเกิดไปชักที่บ้านของตนเองหรือบนหลังคารถของตนเองหรือว่าจะเอาธงดำเนี่ยคลุมห่มร่างของตัวเองทำได้เท่านั้นแหละครับเพราะเป็นสิทธิเสรีภาพที่สามารถกระทำได้ แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าการเอาธงดำมาห่มตัวเองเนี่ยไปผิดระเบียบการแต่งกายขององค์กรหรือว่าหน่วยงานใดๆหรือไม่เพราะถ้าหากว่าองค์กรหรือหน่วยงานมีระเบียบการแต่งกายที่ ไม่สามารถละเมิดได้อีกเนี่ยยกเว้นจะเอาธงดำคลุมห่มตัวในยามที่ไม่ต้องทำงาน หรือจะคลุมห่มตัวในบ้านหรือยามที่เดินทางไปไหนมาไหนก็เชิญตามสบายเถอะครับหรือจะเอาธงดำมาอุดจมูกอุดปากอุดหูผูกปิดตาของตัวเองก็เชิญตามสบายครับเพราะเป็นสิทธิส่วนบุคคลของท่านนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกต่างๆทั้งด้านความเห็นด้านการกระทำและการโฆษณาแต่ว่าการกระทำใดๆต้องไม่ขัดกับข้อกฎหมายซึ่งหากทำผิดกฎหมายแล้วอ้างว่าเป็นการแสดงสิทธิเสรีภาพเนี่ย ก็นับว่าจงใจที่จะกระทำผิดกฎหมายนะครับเมื่อทำผิดกฎหมายก็ต้องรับโทษตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ ไม่มีใครห้ามคุณทำผิดกฎหมายนะครับแต่เมื่อทำผิดแล้วเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดด้วยอย่าอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกถูกยัดข้อหาหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่าอ้างครับ ในเมื่อคุณอ้างว่าคุณมีสิทธิเสรีภาพแสดงออกตามที่คุณเห็นชอบ คุณก็ต้องพึงสำเนียกไว้ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแตกต่างจากคุณได้เสมอเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนคุณนี่ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปด่าเขาหรอกครับหรือไปแสดงอาการหยาบคายต่ำสถุนกักขระใส่คนที่เขามีความเห็นไม่เหมือนคุณนะครับเพราะเขาก็มีสิทธิ์เห็นต่างจากคุณได้เช่นเดียวกัน การที่สส สวบางกลุ่มไม่โหวตให้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับก็เขาไม่สนับสนุนพิธามาตั้งแต่แรกนี่ครับในเมื่อเขาไม่สนับสนุนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่โหวตให้เพราะเป็นสิทธิ์ของเขา เขาไม่เคยสัญญานะครับว่าจะโหวตให้แล้วก็มากลับคำในภายหลังเพราะฉะนั้นสาวกของพิธาเนี่ยไม่ต้องไปแสดงความอาฆาตมาตร้ายคนที่เขาไม่โหวตให้กับพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นแล้วครับต้องไปประท้วงไปป่วนบ้านป่วนเมืองให้บ้านเมืองเนี่ยมันไร้ความเป็นปกติสุข คือถ้าเกิดคุณรักพิธา คุณก็รักของคุณไปเถอะ ไม่จำเป็นต้องไปบังคับให้คนอื่นเขารักพิธานี่ครับเพราะว่าเขาไม่รักเขาไม่ศรัทธาเพราะฉะนั้นเลิกอ้างสักทีเถอะครับว่าพิธาต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะพรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงมากเป็นอันดับที่1เลิกอ้างครับ และต้องไม่ลืมด้วยนะครับ ว่าคะแนนโดยรวมของคนที่ไม่ได้เลือกก้าวไกลเนี่ยมันมีมากกว่าที่เลือกพรรคก้าวไกลหลายเท่านะครับ อย่าได้หลับหูหลับตาแล้วอ้างว่าเมื่อก้าวไกลได้ที่หนึ่งแล้วพิธาต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรีสถานเดียวอย่าอ้างนะครับตราบใดก็ตามที่เสียงสนับสนุนให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรียังไม่ได้ตามเกณฑ์ที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรก เมื่อลงแข่งในเกมแล้ว แล้วไม่ได้ตามเกณฑ์ที่เกมกำหนดเอาไว้ก็ไม่จำเป็นละครับต้องมาแสดงละครให้มากความไม่ต้องแสดงความอาฆาตมาตร้ายใครๆไม่ต้องเล่นบทพระเอกเพื่อบีบหัวใจคนว่าสักวันหนึ่งจะกลับมาหากคิดว่าจะกลับมาก็กลับมาให้ได้ ไม่ต้องเล่นละครให้ดูแล้วเกิดความสมเพชหรอกครับ เอาละครับย้อนกลับมาที่บทสรุปของการประท้วงโดยการชักธงดำโดยอ้างแบบไม่มีตรรกะว่าเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วก็เรียกร้องให้พิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรี ต้องบอกแบบย้ำๆนะครับว่าการชักธงดำสู่ยอดเสาธงของมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เพราะว่าเสาธงของมหาวิทยาลัยเนี่ยสร้างขึ้นมาสำหรับธงชาติไทยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำผิดไปจากนี้จึงถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างชัดเจน เมื่อผิดกฎหมายก็ต้องโดนลงโทษตามข้อบังคับของกฎหมายนั่นแหละครับ แล้วก็ฝากข้อเตือนใจทิ้งท้ายนะครับว่าการใช้พื้นที่เสาธงของมหาวิทยาลัยเป็นการแสดงออกทางการเมืองเนี่ย เป็นการกระทำที่เหมาะสมจริงหรือเปล่าอย่าลืมนะครับว่ามหาวิทยาลัยมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็มีทั้งคนที่ไม่เห็นด้วยกับการชักธงดำดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะทำอะไรกับสาธารณสมบัติจงอย่าลืมเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่าอ้างประชาธิปไตยและไปละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นเพราะมันคือการแสดงออกอย่างโจ่งแจ้งว่าไม่เป็นประชาธิปไตย ผู้ที่รัก ศรัทธาในหลักการประชาธิปไตยจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นหรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นการละเมิดในเรื่องเล็ก หรือว่าเรื่องใหญ่ก็ตาม เพราะผู้ที่รักศรัทธาในหลักการประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยเขาจะเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ